เรามันต้องแบ่งกันปันกันเรา
นี่ไงกินดิพี่จะได้เติมน้ำเข้าไปอีกเนี่ย
ไหนวะ
นี่อ่ะ สองอันเลยเนี่ยกินเล่น
เอ้ย
แม่นเกินบางทีอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกห้ามกินนะสองแก้วนะน้อง
รอเติมอยู่
นี่อ่ะแม่นจัด
พี่รอเติมของอยู่
ห้ามกิน
จริง
โอ้ยห
สองแก้วนะเมื่อกี้ใครกินวะอีกอะสองแก้วใครวะ
ิว
เออใครวะไอปีมันอะ
เอ้ย
เอ๊ะ ต่อชีวิตได้หน่อย โอ้ยวุ่นวายโว้ย
คนตกปลาดีมากเลยน้อง
เออเอาเอา
นี
ไอขอใบ่ไม้ให้เยอะๆด้วยไอจะได้ตกปลาบ่อยๆ ไอจะได้ตกปลาเรื่อย
เดี๋ยวพี่ให้
เอ้ยมองอื้อหือ
ตก
ไปเต่าแล้วกัน
เดี๋ยวฟิล์มลงไปฆ่าฉลามกันดีกว่าปะ
ไปด้วยพี่
ข้ามไหมอะ
อิ่มเลยอ่ะอิ่มเลยอ่ะ
เรามันอะอิ่มเราอะ
ๆ <laughs> เออว่ะ
เฮ้ย ไอ้หลามกัดเรือเรา
เฮ้ยเฮ้ยมาตีตี
เออเฮ้ยนี่ตีเออ
ตีไอ้เหี้ย
ไม่มีของ
ไม่มีกูไม่มี
มีหอกตีเหี้ยอะไรอ่ะบอกให้
โอ้
เอา
กูตีบ้าเปล่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้นี่กัดตรงเธออะเธอรับผิดชอบเลย
ขอโทษครับตกปลา
โอ้ไม้ไม่พอ
ตกปลาอยู่
ใครยืนตรงไหนอะมันมากัดแสดงว่ามันตามคนนั้นเราต้องรับคนนั้นต้องรับผิดชอบ
หาไม้ก่อน ต้องเอาไม้เยอะ
กัปตันทำอะไรอยู่เนี่ยเรือจะพังแล้ว
พี่โอเป็นกัปตัน ไอ้เต่าไอ้เหี้ยเต่า
อ๋อ
ไหนอะ
เตา
เนี่ยดูดิ
นี่ไง
อ๋อ
เราไปหาเพื่อนนี่น้อง
ตกปลาอยู่ไม่ว่าง
ไปเนี่ยไปดำทะเลลึกกับเพื่อนไป
โอ้ยเอามาทำเพี้ยแล้ววะไอ้รองเท้าเหี้ย
ปาดปาด ปาดหมด
เอาปลาดิน้องไม่กินรองเท้าอ่ะไม่เอา
ทำไมพี่ไม่กินอ่ะของดีนะ
เอ็งก็กินไปเลยน้อง
เฮ้ย โล
ของหายากนะพี่
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
พี่อ่ะ
อุ้ยโอ้โห
โหของผมอันเนี้ยที่จริงอ่ะ
โอ้ของโคตรเยอะ
เฮ้ยต้องเป็นของกูแล้วแหละเนี่ย
เดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยกูตกเรือ
เข้ามาเข้ามือเออ
กูตก
อะไรวะของใครวะเนี่ย
เข้ามือ เข้ามือเข้ามือ
โอ้ยวุ่นวายไปดีกว่า
นาไกด์อะไร
เอารองเท้ามาทำอะไรได้วะเนี่ย
แย่ง
นี่อันนี้ต้องเป็นของตะไคร้อีกอะ
ถูต้นไม้
เข้ามือ
เออ
เข้ามือเข้ามือ
พี่โอเอ็งโดนแย่งเอ็งจะว่ายลงมาเก็บแล้วนะ
เอาทำไมไม่พูด
พังละ ครับก่อน
เฮ้ยพี่ไกด์ลากของจนพังเลยเว้ยโคตรพี่ไกด์โคตรอิ่มเลยเฮ้ยปล้นพี่ไกด์ดิ
เอาไปโยนให้ตั้งหลายรอบแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตกน้ำอีกแล้วกูตกน้ำอีกแล้วช่วยด้วย
ก็ดีเลย
โอ้ยไม่มีน้ำกิน
มันคนเยอะไงเธอมันต้องมันจะให้ของเยอะ
อืมมีแต่กล่อง
ปลาตัวนั้นไอ้ขอก่อนนะ
ตัวไหน
เฮ้ย
ที่ที่ย่างอยู่อะ
นี่ดักรอเลยต้องมีของสักอันเป็นของกูอ่ะเออ ดักรอเลย ของใครวะน่ะเฮ้ยของกูแหละอันใหญ่อ่ะของกู
เฮ้ย ไอ้ฟิล์มไอ้ชั่ว
ของกู
ไอ้เหี้ยไม่ได้คุยเลย
อะไรแย่งของกัน
ว้าว
โอ้โหดูสมอง
ไม่ได้คุยอะไรเลยเสกเอาแล้วกัน
ใครวะ
เฮ้ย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 อะไรวะน่ะ
ของใครวะ ของใครไอ้เหี้ยไม่มีของใครเลย
เฮ้ย ใครได้วะน่ะ โอ้ไม่แบ่งกัน
เฮ้ยเต่า เต่าไม้ใกล้
มีเติมฟืนเติมไฟด้วยว่ะเติมให้หมด เติมหมด
เฮ้ยมาแนวนี้เหรอ
เฮ้ยมันฝรั่งนี่ว่ะเผาได้เออแจ่ม
แนวนี้เหรอฮะมาแนวนี้รอเลยครับเข้าดิโอ้ไม่ไม่เข้าแก๊ป
งำ
ต้องไปของกู
กินหมดไม่สนของใคร
ปลาแบบใหม่ปลาแบบลงน้ำไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูตกอีกแล้วกูตกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย นี่แหละไม่มีใครแย่งละ
กินได้เลยนะของกิน
รอเลยโอ้โ
อ่าเสร็จ
ใครวะ
ห
เสร็จ
แม่งเกิน
สาวมาสาวมา
ไอขอยืนตกปลาตรงนี้
อ่า
ใช่
ชิว
รออ้าวไอ้เหี้ยกูรอตั้งนานเลยจ้ะ
เฮ้ย
เออ
ตรงไหนเจอเกาะวะ ไอ้เต่ามาอีกแล้วไอ้เต่าสองตัวนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยเข้าแก๊ปกูแล้วแหละ
ๆไงอะ
เอ้ยใครวะ มาเนี่ยต้องเป็นของกูแล้วแหละ
อุ้ย
เอ้า
ไอเต่ามันอยากขึ้นเรือเปล่า
ไอ้เหี้ย ปลาโดนแต่ไม่ได้เอ้า งงแป๊บ
ไอพี่โอ๋ยืนบังไอทำไมเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อ้าว
บักละบักละ
ทำไมไม่ไปตกข้างหลังเรือมาตกข้างหน้าเรือเขาสาว
อะไรอะไร
เอ้าก็ตกข้างหน้าเรือไอตกข้างหน้าเรือแล้วไอก็ไม่ได้เก็บของไอจะเก็บของมาทำที่ตกปลาใหม่ไอทำของกินให้นะเนี่ย
ของกันอยู่ อ๋อ เฮ้ย ไหนเอาอะไรใบไม้พี่มีแปดอันเอาไหม ใช้อะไร
ไอเก็บเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อ
ไอเก็บเรื่อย
อ๋อคือยืนตกปลาเวลาของไว้ใกล้เราก็เก็บของได้เหรอ
ๆได้
อ๋อดีว่ะ
รู้เรื่องเลยเหรอ
มาตกด้วยกันไหมเนี่ย
ไม่
อืม
ขี้เกียจ ไหนอะทำเบ็ดสร้างเบ็ดยังไงวะ
กดดูเลย
หน่วยหาอาหารเหรอ ขาดเชือกสองอัน
เฟรม
ใช่
ไม่ได้เต็มใจทำให้นะแต่ต้องทำให้
มันมันหมุนมันหมุนมันหมุนมันมันหมุนของไงอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ช่วยช่วยหาปลาดีกว่า
ครับเฟรม
ฮะ
มันหมุนมันหมุนของยังไงอ่ะ
หมุนยังไงอ่ะ
อ๋อเจอละ
เฮ้ยทำกล่องใส่ของได้ไหมกล่องใส่ของ
ไปเป่าหมอป่ะ
หอก
อะไรอะไรอะไรมา
เนี่ยครับหอกว่ะ เอาเบ็ดก่อนดีกว่าหอกยังไม่ต้องหรอกใครอยากบวกกับฉลามก็บวกไปเถอะ นี่ไงไปตกปลามาละ เดี๋ยวตกยังไงก่อน ง้างให้สุดเลยเหรอ
ใครเนี่ย
เราจะรู้ได้ไงว่าปลามันกินอ่ะ
ก็คือมันจะบุ๋มลงไปนิดนึงอะ
แล้วเราก็คลิกขวาเลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยตกน้ำตกน้ำ ตกเรือ อืม จุ่ม
ลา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 
มันจะบุ๋มลงไปเอ้า เฮ้ยนี่ไงโอ้ได้เลยว่ะเดี๋ยว
ตึงเกินนี่
โอ้งานแบบสบายสบาย มีใส่เหยื่อไหม
ทำไมก็ทำเลยพี่ ไปก็ทำเลยเต็มที่
สบายพี่ก็ทำ
เฮ้ยนี่ไงโอ
พี่ต้องแล้วพี่จะต้องตกแบบไม่มีวันจบสิ้นอ่ะ
้
อืม
แบบว่าตกมาหายตกมาหายตกมาหายจนเบ็ดพังแล้วไม่ได้ตัวเองยังไม่ได้กินก็หมดแล้วอ่ะ
ไหนมากินบ้างดิใครกินได้บ้าง มันฝรั่ง ไม่มีใครกินเลย
ยังส้มไม่เสร็จเลยพี่เอ้ย
ขอขอขอจะทำเป็นตกปลา
ขอขอขอ
อืม
ฟิล์ม ตะกายได้แสงไฟแล้วอ่ะฟิล์ม ดู ไอ้ที่
มองหน้าทำไมอ่ะหนู
ไหนวะ
แสงไฟ
ต่อยเลย
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเยี่ยมเยี่ยตกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาว่านั่งตกปลาชิว
เจอนะไกด์เสก
เสกบ้าอะไรตกปลามาแล้วมันได้มา
ๆเฮ้ยพวกนี้จะหาเสกของกันเหรอเนี่ยเกินไปเปล่า
ใช่ไอฟิล์มอ่ะชอบเสกไอ้เหี้ย
เออเสกโอ้ยตกเรืออีกละ
ผมไม่หรอกผมเล่นเก่งผมไม่เสกหรอก
เฮ้ยโอ้โหโดนไอ้หลามกัดไอ้เหี้ยกัดกู
ตอนหน้าพี่มันพี่ไม่ตายวะ
โอ้ย เอ้าทำไมมันสั่นอะ
ไม่พี่ผมไม่ตายวะ
วางนี่ไงปลาตัวใหญ่เทียบปลาตัวใหญ่ย่างละ งำกินหมดไม่สนของใคร แล้วก็ย่างตัวเล็กไป
เฮ้ยมันยืนเบียดทำไมเนี่ย
เอ้ยฟิล์ม
ใครพี่
ได้เรื่องมันเนี่ย
พี่อ่ะได้เรื่องหรือเปล่า
เฮ้ยถึงเกาะอีกแล้วถึงเกาะอีกแล้ว
พี่จะไฟกับผม
ทำไมผ่านดิเหี้ย
ทำไมไม่เปิดตีกันได้วะพี่ผมจะได้ฆ่าพี่
เปิดยังไงอะไปดิ มาดิ
อย่าเปิดเลย
เอาว่าตีกันตายก่อนได้
อย่าเปิดเลยเดี๋ยวเราจะไม่ได้สร้างเรือนะ
ได้เริ่มทำอะไรสักอย่าง
<laughs> เฮ้ย
ใครแย่งวะเฮ้ย
นี่ไงพี่ตกปลาให้กินอยู่นะฟิล์มอะ
อะไรอ่ะ
พี่ว่าเราขยายออกด้านข้างไหมให้มันแบบมีที่ยืนกว้างๆข้างหน้า
อืม จะได้ไม่ต้องแย่งกันยืน
เออ
อะไรอ่ะอยู่คนละแพเลย
อ๋อใส่
ไม่ได้แย่ง
ได้ด้วยเหรอ
ได้
กับใครเลยนะ
เนี่ยแย่งกันยืนเบียดกันตายแล้วเนี่ยพี่ตรงเนี้
ได้ด้วยเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเราต่อไปเป็นบล็อกเดียว
ย
แล้วสนามก็มากัดแล้วก็พังหมดเลย
อุ้ย มุมมองบุคคลที่สามมันตัวมันยืนบังว่ะมึงขยับซ้ายหน่อยไม่ได้ไงวะเฮ้ย
กูอยากรู้ว่ามัน
ฮัลโหล โอ้โหไม่เห็นอิ่ม
โอ้ยพัง
แม่งลำบากว่ะเอา
กล่องเต็มเลยข้างหน้ากล่องเต็มเลย
เอา
ว้าว
เฮ้ยพี่ได้ปลาตัวใหญ่มาว่ะแล้วมันย่าง
นี่
อะไรอะ
นี่
ไม่ได้ว่ะ
นะ
มันต้องใช้ที่เตาใหญ่กว่านี้
เก็บไว้น้องเก็บในกระเป๋าเก็บในกล่อง
เออ ไอดู <laughs> โอ้ตัวโคตรใหญ่
พี่โอได้ปลาปลาดุกมาเหรอ
เออเนี่ยเหมือนอายเลยพี่ตัวสีน้ำเงินหน่อย
ปลาดุกอะพี่มันมีปลาดุกด้วย
นี่อะได้ตอนนี้ด้วย
ไหนวะมีเต่าไหม
พี่ได้ตัวเอ้ยสีเดียวกันเลยว่ะ
เฮ้ยพิมพ์เกาะเกาะเกาะ พายที่ใครมีพายอ่ะ
พายพาย
ไหนอะพี่
บึดจำบึดเอาบึดจำบึด
สร้างดิ
นะ
เฮ้ยเราต้องไปแล้ว เราต้องไปก่อนแล้วจังหวะเนี้ย
ไป นะ
บึดจำบึดดิเอ้ย
ฉันเป็นนักประดิษฐ์ฉันเป็นนักประดิษฐ์
ทำอะไรให้ทุกอย่างเลยน้องอ่ะ
เออ <laughs> เฮียเตาก็ตั้ง เรือก็ทำ
เฮ้ยทำไมของมันเดินแปลกๆวะทำไมของมันหนีเราวะ
ก็เราพายไปอีกทางไง
ของมันหนีแล้วว่ะ
โอ้ย
จะไปไม่ไป
ไปไปไป
จบ
เฮ้ย
ไป ไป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 
เจ๋วว่ะ พี่ต่อเรือดีกว่าต่อเรือออกด้านนี้แล้วกัน
เออต่อเลยพี่
สองสามสี่ห้าโอเค เรือน้อย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหลามโอ้โหกูต่อปุ๊บมึงเอาเลยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เฮีย ไม่มีที่แทงว่ะ
ไอ้เฮียมันกระจอกอ่ะผมอยู่เป็นเพื่อนมันเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้โหโอ้ย
นี่
พี่ดูดิ แล้วเพื่อนกันจนวันตาย
ไอ้ฟิล์มแม่งชั่วไปลากฉลามมากัด
ร้องมันล่างไม่ได้
ฟิล์มชอบลาก
ไหนอะไอ
แม่พายอยู่เนี่ย
แล้ว เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
อยากเต่าอ่ะอยากกินเต่าอ่ะน้อง
ลม มันกระแสน้ำทะเลมันแรงเกินเลย
มีเนื้อเต่าไหมอ่ะ
มีแต่เนื้อลิงอะอะพอไอจะฆ่าพี่อะมีอะไรไหม
ลาเธอได้สักที ลาก่อน
โอ้โหโอ้โห
ขอให้โชคดี
ขอให้โดนฉลามแดกกันนะอะไรเงี้ย
นะ <laughs> ยังจำได้อยู่เลย
เฮ้ยแล้วทำสมอเรือยังไงเนี่ย
<laughs>
สมอเรือสมอเรือ
สมองหิน
ไหนว่าสมอเรือหน้าตาเป็นไงวะเนี่ย วัด
อิงต้องการไม้ไปหาไม้
พี่รีบไปรีบมา
เดี๋ยวสมอ ตั้งสมอเร็วโหล
ไปวนไม้
ไหนอะเฮ้ย
ตั้งสมอก่อนนี่
ขึ้นมันพาเรือเราไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ที่มันชื่อว่า อาซี่กระซุยอ่ะอันนั้นแหละ
น้ำมืดจัมโบ้
อาบึจจัมโบอาบึจจัมบะ
ในไกด์อันนี้มันตัดไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เออ
อามอาติกาตู
ต้นต้นใหญ่อะ ต้นใหญ่มันตัดไม่ได้อ่ะ
อามอาติกาตู
ปากอาติกาตู้
ต้นใหญ่ตัดไม่ได้นะไกด์ตัดได้แค่ต้นมะพร้าวกับต้นอะไรนะมะม่วง
อ้าวเฮียกูเล่นแล้ว
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมะ
ต้นใหญ่นึกว่าตัดได้
มะม่วงหา
มะม่วงหิมะ
มืดเชีย
มะม่วงหาวมะนาวโห่
ไปสร้างยังไงวะเนี่ยลืมไปหมดละ
ไปกันยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม้อยู่
อายโอ้โหเรือมาโคตรไกลเลยอาย
เอ้ยตรวจได้ยังอ่ะ
อายพายไปเร็ว
ไม่มีไม่มีสมอเรือ
โคตรปลอม
โหแล้วกูจะไปไงอ่ะ
เจอ
ยังไงเดี๋ยวน้องกำลังพายกลับไปอยู่แป๊บนึง
เอาพี่กำลังพาย พี่โอพี่โอมีพลาสติกปะ
พลาสติกพลาสติกพี่มีสามอัน
อืม
พอไหม
ไม่พออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แล้วมืดด้วยมองไม่เห็นอะไรเลยมืดหมด
ใบไม้มีอีกเปล่าอ่ะ คือไอพายไม่ถึงแน่เลยอ่ะตอนนี้
มืด มืดแปดด้านสร้างยังไงวะ
เนี่ยเนี่ยเธอมันมีของอยู่บนเนี้ยเธอ
ที่พายขาดพลาสติกสามอันขาดเชือกอันหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเธอมาเนี่ย อ๋อเจอละ อ๋อมันก็แค่สแคปโง่ๆดีกว่าไม่มีอะไรแล้วเธอ
อัดเชือกอันหนึ่งอ๋อ
นะ
อ่ะ
พลาสติกสามอันด้วย
พลาสติกไม่มีพี่
จบละ
แจ็ค
พลาสติก
เรือนะเขาไปกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่แบบ
พี่มันไม่มีสมอเรือไอบอกไอบอกแล้วมันไม่มีสมอเรือ
สมอสมอนี่ไง Towable Anchor
จบละ
คือกูหาเรือไม่เจอว่าเรืออยู่ตรงไหน
เอาหมด Navigation Navigation อ่ะ
อย่าพูดว่า
ถึง
อย่าพูดว่าต้องอยู่ที่นี่กันสามคนแค่นั้นแหละ
เธอนี่เลยอยู่ฝั่งนี้เธอมาเร็วเร็ว ไอ้พายกลับมาไอ้
ไอ้พยายามมา
พายอยู่เนี่ย พายอยู่
ที่หาพลาสติกอยู่
เดี๋ยวสร้างเรือลำใหม่ให้
เฮ้ยแล้วกล่องนี้มันคือกล่องอะไรกล่องนี้คือกล่องอะไร เปิดยังไง
กลับมาน้อง
เรากำลังจะโดนกระแสเรือพัด
ฮะ
ใช่ทางนั้นไหมใช่ทางที่เขาว่ายไปหรือเปล่า
เนี่ยกูว่าย พี่ ไอว่ายไปหาพลาสติกแบบขาดสามอันใช่ไหม
ได้ให้นะเธอ กำลังไปกำลังว่ายไปนะไกด์มาเร็วนะไกด์
เดี๋ยวนะ มันใช้พลาสติกหกอันเฮ้
งั้นเขาอายของ
เราทิ้งเรา
ยไอหลาม
หลัง
ไปแล้วไกด์มาแล้ว
ไปแล้วไอ
เออช่างหีมัน
ไกด์มานี่
ไอหลามกินได้ไปแล้วขาดสามอันว่ะพลาสติก
ช่างแม่งมัน อ๋อได้แล้วครบละ
เอ้ยพายดิน้อง
น้ำแดกก็แดกเรื่องของมึง เฮ้ยก็หาพลาสติกพายให้อยู่เนี่ย อ
พลาสติกพายหาพลาสติกพายให้อยู่
ี หาพลาสติกไปโยนใส่พี่อ่ะ
ไงล่ะ
คำ
ไงล่ะ
หัวหน้าไฟ
อ๋อสามอันพอดี
โอ้ยโดนจับ
เชือกอีกหนึ่งเอาไป
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่หญิงนะ
แล้วเราพายยังไงอ่ะจ้ำเหลือจ้ำรัวหรือจ้ำยังไง
เออจำเลยเออเออกดเลยกดไปเลย
อาบึจัมโบอาบึจัมบะ
พี่โอ้พายมา
กดค้างไว้ได้ไหม
คาถานารูโตะ
เออ
กด
อาบึจัมโบอาบึ
เอามาให้ไอมาเอามาให้ไอ
พี่โอ้พาย
จัมบะ
มาเอามาให้ไอมา
กลับมาพี่โอ้พายกลับมา
คาถานารูโตะอาบึ
โยนมาให้ไอโยนมาให้ไอ
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ววางแล้ว
จัมโบอาบึจัมบะ คาถานารูโตะดูนะไกอยู่ลอยคออยู่นู่นเลย
เออ
เดี๋ยว เอ้ยยังกลับมากันถูกเอ้ยเชี่ยหลามไอ้หลามแดกไอ้ฟิล์มแล้ว
นะไกนะ
พี่ว่ายมาพี่ว่ายมา พี่ไกด์ว่ายมาพี่ไกด์
กระโดดกระโดดกระโดดลงไปหลาม
พี่ไกด์ว่ายมา
กระโดดเฮ้ยเฮียมันมาแล้วกระโดดเลยเฮีย
โอเค มาพี่มามามา
เอาเอ้ยหาลากนี่
โอ้ เฮีย แม่งกระโดดไม่ไม่รอด
โอ้ตาย ชีวิต
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูมีหมวกเว้ย
เอาตัวใหญ่เกินตัวใหญ่เก็บไปในตัวแล้วกัน
เดียว
เอ๊ะปานัปเปิลนัปเปิลเบน
How to be a monkey
เอ้ยชิมรักกันแล้วเฮ้ย
อันนี้คืออะไรวะเนี่ยพี่ได้เก้าอี้อ่ะเป็นรูปเก้าอี้คืออะไร ฮัลโหล มันใช้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้ฟิล์มอ๋อนั่นเกาะเราเลยอ่ะกูนึกว่าเจอไอ้นั่น
มันใช้ยังไงวะเนี่ยฮัลโหลทุกคนเดี๋ยวพี่ทิ้งของเนี่ยมันคืออะไรดูให้หน่อยดิ
ฉันอยากได้พลาสติก แป๊บหนึ่งไอให้คนอื่นดูให้เลย
ฟิล์ม
ฮะ
ปล่อยมันกลับไปแล้วกันไม่น่าทันละ
เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยดูดิ
ไม่ได้ผมเรียงของก่อนนะ
เชี่ยหลามแดกไอ้นี่ไปแล้ว
ไหนวะพี่
เนี่ยพี่วางไว้กับพื้นเห็นมันเออ คืออะไร
อ๋อก็กดมาไว้กล่องขวัญสุ่มของตกแต่งเฉยๆมาได้ทุกคนเนี่ยผมกดละมันจะขึ้นขวาบนอะว่าเราได้เลย
อ๋อเปิดได้อะไรอ่ะ
เนี่ยขวาบนพี่จะดูเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมา
อ๋อใครเปิดก็ได้เหรอ
ใช่ใครเปิดมันก็รวมหมดใช่
ได้ทุกคน อ๋อดีว่ะดีว่ะ
มันเป็นของตกแต่งบ้านอะได้สีมาเนี่ย
อืม
ใช่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้สีได้อะไรวะ
เบ็ดจะพังแล้วว่ะ
ใช้ให้คุ้มที่สุด พี่กดใช้ครั้งหนึ่งคือคือถือว่าใช้ละ
ไฟบูด
เฮ้ยมีใส่เหยื่อด้วยว่ะเดี๋ยวว่า เกมทำไม่สมจริงน่าจะนั่งเก้าอี้แล้วก็ตกปลาได้ด้วยโคตรดี
เป๊ปไปแอปเปิลแอปเปิลพิน
I have a pen โอ้ย เรียบร้อย
อ่ะไอ
อะไร
เบ็ดพี่บิน
ที่ลงทุนกับยุคสมัยใหม่อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
โอเค เราให้ไอทำไม
เอ้ยเอ้ยแมทแฟนทอมมาแฟนทอมมาบนหัว
เฮ้ยเฮ้ย ธนูยิงดิรออะไรอ่ะ อ๋อแฟนทอม
เฟรมสว่างว่าเอาเฟรม
เสียไมค์ครับ
นี่แฟนทอมมึงเหรอฟิล์ม
เสียไมค์ครับที่กูอยู่อยู่ไอ้เหี้ย
ว้าวเรือเรามีแสงสว่างว่ะ
ว่ะ เอ้ยแต่กูไม่หลุดหรอกว่ะไอ้เหี้ยตึงเกินไมค์ครับอ่ะ
เออพอคนอื่นเข้าอ่ะมึงหลุดแน่ฟิล์ม
เออพี่อย่าพูดอย่างงี้
เอา แม่พี่รับไม่ได้เหรอ
พี่โอปิดเซิร์ฟไมค์ครับได้เลยผมว่าไม่หลุดละ
โอเคได้พี่จะได้แบบ ลื่นๆนะลื่นหัวแตก
หัวแตกหัวแตกบรมบรมบรมโคตร
ปิดแรดมินด้วยโมโหละ
อย่าปิดดิแล้วมีหนาว
เปิดไว้ทำไมวะ
เอ้าเซิร์ฟค้างเลยพี่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออปิดทำไมแรดมินอ่ะพี่เอ้ย
คนอื่นเขายังเล่นกันอยู่เลย
เออไอหลุดแล้วเนี่ย
วาร์ปแล้วเนี่ย
จริงปะ
เออเห็นไอเดินอยู่ปะทุกคนยังเห็นไอเดินอยู่ปะไอกด
เออ
เห็นนะ
ซ้ายขวาอยู่ไม่หลุด
เนี่ยก็เห็นอยู่นะ
ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม
ถ้าพี่เปิดแรดมินไว้มันก็จะใช้ ไอ พี แรดมินเปิดเซิร์ฟ
อ้าวเหรอ
พี่ไปปิดอ่ะเออ
บอกช้าไปพี่ไกด์ไม่เห็นอยู่ในแรดมินเลยอย่ามา
นาไกด์ไม่อยู่นาไกด์ก็ไม่นับไงนาไกด์ก็จะเป็น ไอ พี ของไอสตรีมธรรมดา
อ๋องี้มึงก็ดู
เออ
นาไกด์จะไม่ไหน
เน็ตกูกันเพลินเลยใช่ไหมเนี่ย
ดูเน็ตแรดมินไม่ได้ดูเน็ตพี่
เออ เฮ้ยสร้างเบ็ดตกปลาไงวะไปดูอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่โอปิดปุ๊บไอ้เหี้ยค้างเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมีเบ็ดตกปลาแบบใหม่
อยากอัพของ
เย้โอ้โหใช้น็อต ใช้โบน
เหี้ยปลาโดนหลังใครวะ
โลบ ใช้เชือกเยอะแล้วก็ไม้เยอะมาก ไม้หมด
ไงไอพี่หาอาหารให้พี่ด้วยพี่เอาเบ็ดให้ละ
อ๋อได้เลย
แต่เขาไปดรอปเป็น
ฟิล์มหาเบ็ดให้มั่ง พี่จะตกปลาให้
ผมหมดแล้วพี่หมดละ
ตัดไม้ไว้เยอะ
พี่อยากตกปลาทุกคน
พี่เป็นคนตกปลาคนที่สองพี่ต้องได้ทีหลังนะแต่ว่าผมมีไม่มีเลยผมไม่มีเลย
ได้ได้ ได้ได้ งั้นก็ใช้นี้ให้หมดก่อนแล้วกัน ตัวเกี่ยว
เออ
มาเลยลูก มาเลยลูกครั้งนี้ลูก โอ๊ย เอากูตกจนได้ที่บ้าน
อะไรวะเหมือนแบบเซิร์ฟกระตุกกระตุกกูออกเข้าใหม่ก่อน
เปิดแอดมิน ให้พี่เปิดไหม
เอาพี่ยังไม่เปิดอีกเหรอ
เออไม่ได้เปิด
โอ้ยังเปิดมา
น่ะไอจะย่างไปไม่เป็นไร
ถ้าเปิดแล้วมันจะไม่หลุดหรออ่ะเปิดก็เปิด
ไม่มันไม่รู้
อืม
ไม่ได้แบบว่าก็หลังจาก
ไม่เกี่ยวพี่พี่โดนเขาหลอก
ไม่เกี่ยวกับแอดมินหรอกมั้งใช่ไหมไอ ไม่เชื่อไอ้ฟิล์มละต่อไปเนี่ย
เออ
อ้าว แล้วผมค้านจริงตอนพี่ปิดแอดมินอ่ะ
ออกลูกเป็นลิงแล้วพี่อะ ออกลูกเป็นลิงแล้วพี่อะ
เออ
ผมค้านจริงๆเอาจริง
ไอ้ฟิล์มแม่งเกินไปละ แล้วพี่ก็เปิดแอดมินอีกอะเนี่ย
เอาผม เปิดเลยมาผมพอพี่ปิดพวกผมจะเซิร์ฟ delay เลยเหมือน ping แดงอะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย